สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับภาพรวมเซ็ตมองยังไงคะ
ครับเอ่อก็ยังมองแนวต้านนะครับที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ เนี่ยน่าจะเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งนะครับ แล้วก็การกลับขึ้นมาเหนือ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย นะครับของตัว เซ็ต Index เนี่ยผมคิดว่าแกปนะครับในการเรียกว่าขึ้นต่อนะครับ น่าจะมีเรียกว่าจำกัดนะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะปรับตัวลดลงนะครับ เลยเน้นเป็นเรื่องของการเรียกว่าขายนะครับ เน้นขายนะครับ
ค่ะ
เพื่อถือเงินให้เยอะหน่อย แล้วก็ถือหุ้นให้น้อยหน่อยนะครับ
อืม
แล้วก็กลุ่มธนาคารนะครับในช่วงนี้นะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็เรียกว่าทดสอบแนวต้านหลายรอบแล้วนะครับ ถ้า
ค่ะ
เรียกว่ามีอยู่นะครับ ก็ขายลดลงมาบ้างนะครับเผื่อเรียกว่ามันมีแรงกระแทกนะครับ
อืม
จะจะได้มีเงินรับด้านล่างนะครับ โดยตัวของตลาดนะครับ มีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับ ถ้าหลุดนะครับ หนึ่งสี่เก้าห้า นะครับ ลงไปเนี่ยจะเป็นสัญญาณขายหุ้นเพิ่มนะครับ หรือหยุดเก็งกำไรเลยนะครับสำหรับนักลงทุนที่เรียกว่าตอนนี้เนี่ยยังเก็งกำไรในหุ้นขนาดกลางกับขนาดเล็กอยู่ครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม แล้วอย่างนี้กลยุทธ์ก็คือตอนนี้ถือเงินสดนั่นเองนะคะ
ถือถือให้เยอะนะครับถือให้เยอะแล้วก็เน้นไปทางขายหุ้นนะครับแต่ว่า
ให้เยอะ <laughs> อืม
ในแง่ของการเก็งกำไรในหุ้นขนาดกลางกับขนาดเล็กเนี่ยก็ยังพอทำได้นะครับ ถ้าสมมติว่าเรียกว่ามีเงินนะครับอยู่ค่อนข้างเยอะแล้วก็อาจจะเรียกว่าเล่นไปตามตลาดบ้างนะครับ
ค่ะ
โดยที่หุ้นนะครับที่เราตามอยู่นะครับเมื่อวานนะครับมีตัวของสยามแก๊สกับเวิร์กนะครับ
อืม ค่ะ
สยามแก๊สนะครับ เอส จี พี นะครับแนวรับที่ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับเป็นจุดของการเรียกว่าเข้าซื้อได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็แนวต้านนะครับที่ สิบสอง บาท ถ้าเบรกได้เนี่ยภาพระยะยาวของสยามแก๊สจะดูดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ตัวนี้ยังสามารถซื้อได้นะครับ
ค่ะ
Workpoint นะครับวันนี้เนี่ยอาจจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่
Workpoint
สามสิบเจ็ด แล้วก็อ่อนตัวลงมาในช่วงสั้นนะครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าความเสี่ยงนะครับไม่เยอะนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่
อืม
สามสิบแปด ถึง สามสิบแปดจุดเจ็ดห้า นะครับ ที่เส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันก็แถวนี้นะครับ เป็นจังหวะของการเรียกว่ายังสามารถซื้อได้นะครับ ในตัวของ Workpoint ครับผม
Workpoint ค่ะพี่
ใช่ครับ
แล้วก็มีตัว
แล้ว
จี เอฟ พี ที ด้วยนะคะ
ครับในตัวของ จี เอฟ พี ที นะครับราคานะครับย่อลงมานะครับตอนนี้เนี่ยทดสอบบริเวณ
ค่ะ
สิบห้าจุดสี่ศูนย์ นะครับ ยังไม่ผ่านแนวต้านที่ สิบหก บาทนะครับ ขึ้นไป แต่ว่าดูจากเรียกว่าแรงขายในช่วง สอง วันที่ผ่านมานะครับ เทียบกับวันที่ไล่ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
อย่างรุนแรงเนี่ยผมคิดว่าการอ่อนตัวลงมาหรือไซด์เวย์ออกด้านข้างตรงนี้เป็นจังหวะเข้ารับนะครับ แล้วก็ ถ้าเบรกแนวต้านที่ สิบหก บาทเนี่ยขึ้นไปได้สำหรับ จี เอฟ พี ที เนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะขึ้นไปแถวๆ สิบเจ็ด บาทเลยนะครับ ก็แถวนี้ดูเป็นจังหวะเข้ารับเหมือนกันนะครับในตัวของ
ค่ะ
จี เอฟ พี ที ครับผม
ค่ะ ก็ที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าสามารถที่จะเล่นหุ้นเก็งกำไรขนาดกลางและเล็กได้ นอกจากตัว
ใช่ครับ
จี เอฟ พี ที แล้วมีตัวไหนอีกไหมคะ
ถ้าจะเป็นตัวที่มีสัญญาณในช่วงบ่ายแล้วก็เรียกว่ามีลุ้นนะครับในแง่ของการดีดกลับนะครับช่วงบ่ายเนี่ยผมเห็นตัวของ
ค่ะ
Unique Engineering ครับผม
Unique นะคะ
ครับ
อืม
ราคานะครับเรียกว่าเขาลงมาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับจากระดับ
อืม
สิบแปด บาทนะครับแล้วก็
ค่ะ
ดูในแง่ของความเสี่ยงนะครับที่จะลงต่อในในช่วงสั้นๆนี้ผมคิดว่ามันมีน้อยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะดีดกลับนะครับสำหรับตัวของ Unique นะครับก็ดูแนวรับนะครับที่ สิบหกจุดหก ตรงนี้เลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ด้านล่างเนี่ยผมคิดว่าราคาไม่น่าหลุดนะครับต่ำกว่าสิบหกจุดสี่ศูนย์
อืม
ลงไปนะครับเพราะว่า
ค่ะ
การหลุดต่ำกว่า สิบหกจุดสี่ เนี่ย รับสำคัญนะครับของ Unique เนี่ยจะอยู่ที่ สิบหก บาทนะครับ
สิบหก บาท
นักลงทุนที่มีบริเวณ สิบแปด บาทขึ้นไปนะครับผมคิดว่าแถวนี้เป็นจุดของการซื้อถัวเฉลี่ยนะครับเพราะว่าถ้าราคามันมีการดีดกลับนะครับเข้าใกล้แถวแถว
ค่ะ อืม
สิบเจ็ดจุดเจ็ด ถึง สิบแปด บาทนะครับ
ค่ะ
กลับขึ้นไปแค่นี้หลุดแล้วนะครับสำหรับคนที่ติดเกิน
อืม
สิบแปด บาทนะครับแต่ถ้าติดแถวแถว ยี่สิบ นะครับ แถวนี้ก็ยังสามารถเวทได้นะครับเพราะว่าดู downside ด้านล่างแล้วมันมีเรียกว่า downside ค่อนข้างจำกัดนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะฟื้นแรงๆได้สำหรับตัวของยูนิคครับผม
อืม ค่ะ ก็มีหนึ่งตัวเนาะ
ครับใช่ครับใช่ครับช่วงนี้ไม่อยากออกเยอะนะครับไม่ออกเยอะครับเดี๋ยวเอ่อ
<laughs>
stop loss กันไม่ทันนะครับกลัวจริงนะครับเพราะว่าถ้าตลาดมันยืน
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย ไม่ได้เนี่ยความเสี่ยงผมคิดว่ามันน่าน่าจะมีโอกาสถอยแรงๆเกิดขึ้นครับผม
อื ม ค่ะ ได้ค่ะ ทีนี้เราไปดูตัว เซ็ต ห้าสิบ กันบ้างดีกว่าค่ะ
ครับในตัวของเอ่อ เซ็ต ห้าสิบ นะครับเอส
ค่ะ
ห้าสิบ นะครับ แซด หนึ่งหก นะครับอ่าผมยังดู short นะครับที่แนวต้านที่
ค่ะ
เก้าหกห้า นะครับถึง เก้าหกเจ็ด แถวนี้นะครับดัก Open Short ก่อนนะครับถ้ายังไม่ข้าม
ค่ะ
เก้าเจ็ดศูนย์ นะครับเน้นไปทางฝั่ง short นะครับแต่ถ้าข้าม เก้าเจ็ดศูนย์ ได้ให้ stop loss ในฝั่ง short นะครับมองแนวรับนะครับที่ เก้าห้าห้า นะครับถ้าย่อนะครับลงไปทดสอบ เก้าห้าห้า ตรงนั้นเนี่ยก็เป็นจังหวะของการเรียกว่า ขายนะครับในการ
อืม
Open Short นะครับหรือว่าการเรียกว่า Close Short นะครับที่ เก้าห้าห้า นะครับ
ค่ะ
หลุด เก้าห้าสอง นะครับ Open Short ซ้ำได้เลยนะครับเพราะว่าสัญญาณขายจะเกิดนะครับผม
Open Short ค่ะ ได้ค่ะ แล้วสำหรับตัวทองคำล่ะคะ
ทองคำนะครับผมมองแนวรับนะครับที่บริเวณ สองหมื่นแปดร้อยห้าสิบ นะครับถ้ามีการลงไปทดสอบนะครับในช่วงวันนี้พรุ่งนี้นะครับ แล้วทองเนี่ยในในตัวของ Spot Gold นะครับลงไปทดสอบแนวรับนะครับที่บริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบนะครับ มันจะมีโอกาสดีดกลับนะครับ เป็นจังหวะในการเสี่ยง Open Long ครับ ในตัวของ Gold Future ครับผม
ก็ฟิวเจอร์นะคะ
ใช่ครับ
ได้ค่ะ พี่ลองช่วยฝากอะไรถึงพี่ๆนักลงทุนหน่อยสิคะ
อ๋อเนื่องจากตัวของตลาดนะครับในช่วงของการที่เรียกว่ากลับขึ้นมาเหนือ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยผมคิดว่าแกลบด้านบนมันมีน้อยนะครับ แล้วก็การลงแรงๆในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันยังเรียกว่ายังไม่ถูกชดเชยในเรื่องของเรียกว่าการฟื้นกลับนะครับ
ค่ะ อื ม
หรือการกลับมาเป็นขาขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตลาดเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับ ผมให้น้ำหนักเป็นเพียงแค่การไซด์เวย์ออกด้านข้างนะครับ แล้วก็ยังมีความเสี่ยงที่จะปรับตัวลดลงนะครับ
ค่ะ
เลยเน้นเป็นลักษณะของการเรียกว่าขายเพื่อลดความเสี่ยงนะครับ
อืม
ถ้ามีเรียกว่าการลงแรงๆเกิดขึ้นเนี่ยจะได้มีเงินนะครับ เอาไว้รับด้านล่าง เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เชียร์ซื้อมาเยอะนะครับ เชียร์ซื้อมาเยอะ
<chuckles>
เพราะฉะนั้น จุดที่ rebound ขึ้นมาแล้ว เรียกว่าพอมีกำไรหรือว่าไม่ขาดทุนมากเนี่ยผมคิดว่าถอยออกมาแล้วถือเงินให้เยอะนิดนึงจะปลอดภัยครับผม
ค่ะ อืม ได้เลยค่ะ พี่ธีรศักดิ์ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ขอบคุณ